คุณค่าของความกตัญญูกตเวที คำว่ากตัญญูนี้หมายถึง คุณค่าแห่งจิตใจที่งดงาม อ่อนโยน ไม่แสดงอาการก้าวร้าวรุนแรงต่อผู้มีพระคุณ ทั้งความรู้สึกนึกคิด คำพูด และการแสดงออกทางกาย รู้จักคุณความดีที่ท่านทำแก่ตนแล้วจดจำใส่ใจไว้ ตระหนักนึกอยู่เสมอถึงคุณความดีนั้น ไม่ลบหลู่ ไม่ดูหมิ่นดูแคลน ไม่เหยียดหยาม ไม่เสแสร้งแกล้งทำ มีความอ่อนน้อมโดยธรรมชาติ เมื่อมีโอกาสก็ตอบแทนด้วยสำนึกในพระคุณนั้น นอกจากนั้น ความกตัญญูยังหมายถึง จิตใจที่มีความสำนึกในบุญคุณและไม่ลืมคุณของผู้อื่น ไม่ว่าจะเป็นลูกระลึกถึงบุญคุณพ่อแม่บรรพบุรุษ ศิษย์ระลึกถึงบุญคุณครูอาจารย์ อาณาประชาราษฎร์ระลึกถึงคุณของแผ่นดิน เป็นต้นก็ตาม ความกตัญญูไม่ใช่อยู่แค่ไม่ลืมเท่านั้น แต่ยังรวมไปถึงจิตที่คิดจะตอบแทนบุญคุณท่านอยู่เสมอเมื่อมีโอกาส ความกตัญญูนี้เองเป็นมงคลสูงสุดอย่างหนึ่งในชีวิตผู้คนทั้งหลายมักมองข้ามมงคลอันหาประมาณมิได้ คือความกตัญญูนี้ ไปไขว่คว้าหามงคลจากที่อื่น ไม่ว่าจะเป็นต้นไม้ ก้อนหิน จอมปลวก ภูผา เขาย่อมผิดหวังอยู่ร่ำไป เพราะชีวิตอย่างชาวบ้านไม่มีมงคลใดจะอำนวยประโยชน์แก่ลูกๆได้อย่างสมบูรณ์เท่าความกตัญญู บางคนยิ่งน่าสงสาร กราบไหว้ต้นไม้ จอมปลวก ภูผา เทวรูป ก้อนหิน เป็นต้น โดยหวังที่จะให้เกิดมงคลสุขสวัสดีแก่ชีวิต แต่ไม่เคยกราบไหว้พ่อแม่ ปู่ย่าตายาย บรรพบุรุษ และผู้มีพระคุณของตนเองเลย เพราะเหตุที่ขาดความรู้ความเข้าใจ ไม่ทราบว่าพ่อแม่ปู่ย่าตายายผู้มีพระคุณนั่นแหละเป็นมงคลสูงสุดสำหรับตัวเขา เมื่อเป็นเช่นนี้ความสุขสวัสดีจะเกิดแก่ตัวเราได้อย่างไร พระพุทธเจ้าได้ทรงแสดงสิ่งที่จะทำให้เกิดมงคลแก่ชีวิตคนเราไว้ 38 ประการ หนึ่งในมงคล 38 ประการนั้น คือความเป็นผู้กตัญญู รู้จักเลี้ยงดูมารดาบิดา พระพุทธเจ้าได้ตรัสว่าการเลี้ยงดูมารดาบิดาเป็นมงคลอันสูงสุด ถ้าขาดความกตัญญูเสียอย่างแล้ว อย่าได้หวังว่าชีวิตจะมีมงคล ส่วนคำว่ากตเวที คือการแสดงออกว่าตนเป็นคนกตัญญู หรือตอบแทนคุณความดีของผู้มีพระคุณ เมื่อผู้ใดทำอุปการคุณแก่เราแล้ว ก็พยายามหาทางทดแทนคุณ เมื่อมีโอกาส เช่น ลูกๆ ได้รับอุปการะเลี้ยงดูพ่อแม่จนเติบโต มีสติปัญญา ประกอบสัมมาอาชีพ มีรายได้เป็นหลักฐานแล้ว ก็เลี้ยงดูพ่อแม่เพื่อสนองพระคุณตอบแทนท่าน ว่าโดยพื้นฐานจิตใจแล้ว พ่อแม่ไม่ต้องการอะไรจากลูก แต่เป็นภาระโดยหน้าที่ของลูกที่จะต้องทำ ทำเพราะความเป็นลูก ซึ่งไม่มีคำอธิบายมากไปกว่าเป็นการแสดงความกตเวที มิใช่ทำเพราะพ่อแม่อยากให้ทำ หรือทำตามค่านิยมของสังคม คำว่าเลี้ยงดูนี้ยังมีคำที่ต้องขยายเพื่อความชัดเจนในเนื้อความอีก ส่วนมากคนมักคิดกันว่าเลี้ยงดูคือการให้ข้าวปลาอาหาร ให้สิ่งของเท่านั้นก็ถือว่าเป็นการเลี้ยงแล้ว ความจริงไม่ใช่ จะชื่อว่าเลี้ยงต้องเลี้ยงทั้งกายและใจ เพราะลูกบางคนให้พ่อแม่กินข้าวปนน้ำตา ความจริงเขาก็เลี้ยงด้วยข้าวปลาอาหารนั่นแหละ แต่มีคำพูดหรือกริยาทิ่มแทงให้เจ็บใจคนแก่เลยต้องกินข้าวกับน้ำตา เรียกว่าเลี้ยงกายแต่ไม่ได้เลี้ยงใจ ที่จริงในทางพระพุทธศาสนาได้แสดงการเลี้ยงพ่อแม่ไว้สองประการคือ เลี้ยงกาย ได้แก่การให้ข้าวปลาอาหาร เครื่องใช้สอย โดยตระหนักนึกว่าพ่อแม่แก่แล้ว หมดเรี่ยวแรง หากินเองไม่ได้ต้องอาศัยลูก พ่อแม่เป็นพระอรหันต์ของเรา เป็นพระอรหันต์ในบ้าน เราปฏิบัติต่อพระสงฆ์อย่างไร จงปฏิบัติต่อพ่อแม่อย่างนั้น กราบพระสงฆ์ด้วยใจอย่างไร จงกราบพ่อแม่ด้วยใจอย่างนั้น อธิษฐานขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างไร จงอธิษฐานขอพรจากพ่อแม่อย่างนั้น อย่าดีแต่ทำกับพระสงฆ์ อย่าดีแต่ทำกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อย่าดีแต่ทำกับเครื่องรางของขลัง เกี่ยวกับการทำบุญ ท่านชี้แจงให้ทราบอีกว่า ทำบุญกับพระสงฆ์ผู้ทรงศีลได้บุญมากที่สุด ส่วนทำบุญกับคนธรรมดา การทำบุญกับพ่อแม่ได้บุญมากที่สุด ปฏิบัติบำรุงให้ท่านมีความสุขกาย ด้วยอาหาร เครื่องนุ่งห่ม ที่อยู่อาศัย เมื่อป่วยไข้ก็หาหยูกยารักษาท่าน พ่อแม่ที่แก่ตัวก็หวังพึ่งลูก ถ้าไม่พึ่งลูกก็ไม่รู้จะไปพึ่งใคร ลูกๆจึงควรตระหนักในการเลี้ยงดูพ่อแม่ให้มาก ยิ่งอายุมากยิ่งต้องเอาใจใส่ นึกให้เห็นด้วยใจว่าคนแก่ทำอะไรเองไม่ได้ หาอยู่หากินเองไม่ได้ คนแก่ต้องการกำลังใจ อายุยิ่งเหลือน้อย เรี่ยวแรงยิ่งนับวันมีแต่จะหมดตามอายุ จะอาศัยใครถ้าไม่อาศัยลูก ลูกให้กินถึงได้กิน ลูกไม่ให้ก็ไม่ได้กิน 2. เลี้ยงใจ ได้แก่การทำให้พ่อแม่เกิดความเบาใจ ไม่สร้างปัญหา ซึ่งจะทำให้ท่านหนักอกเป็นทุกข์คับแค้นใจ การที่ลูกไม่สร้างปัญหาให้พ่อแม่ทุกข์ใจ นี่ก็เป็นการเลี้ยงใจพ่อแม่ แม้จะเป็นการเลี้ยงใจแบบธรรมดาสามัญทั่วไป ก็เป็นสิ่งที่พ่อแม่ทุกคนปรารถนา นอกจากนี้ยังมีเลี้ยงใจแบบที่พระพุทธองค์ทรงประสงค์ ซึ่งกล่าวขึ้นมาเป็นการเลี้ยงใจอีกขั้นหนึ่งคือ หล่อเลี้ยงจิตใจท่านให้เจริญงอกงามด้วยธรรม พยายามหล่อเลี้ยงจิตใจพ่อแม่ให้สมบูรณ์ด้วยคุณธรรม พ่อแม่ไม่ศรัทธาในพระศาสนา เราปลูกศรัทธาให้งอกงามไพบูลย์ในใจท่าน ท่านไม่เคยรักษาศีล ก็ชักชวนให้ท่านมีโอกาสได้รักษาศีล ไม่เคยสละวัตถุสิ่งของทำบุญให้ทาน ก็ชักชวนให้มีโอกาสได้ทำบุญให้ทาน ท่านเกิดความหลงผิด ก็ชักชวนให้ท่านเกิดปัญญา เข้าใจในความไม่เที่ยงแท้แน่นอนของชีวิต เกิดการปล่อยวางได้บ้าง บางครั้งก็นำท่านไปทำบุญให้ทาน รักษาศีล เจริญภาวนาตามโอกาส เมื่อถึงวันเกิดก็ชวนท่านไปตักบาตรหรือทำบุญวันเกิดเป็นต้น ลูกที่ทำได้ตามข้อ 2 นี้ พระพุทธองค์เรียกว่าอภิชาตบุตร หมายถึงลูกที่ดีที่ประเสริฐ เพราะสามารถให้ทรัพย์ที่แท้จริงกับพ่อแม่ได้ ลูกที่เลี้ยงดูพ่อแม่ด้วยข้าวปลาอาหารและเครื่องใช้สอยต่างๆ ซึ่งเป็นสมบัติภายนอกนั้น เป็นเรื่องธรรมดา เพราะทำได้ง่าย ซึ่งโดยทั่วไป คนที่มีการศึกษา เป็นคนดี มีความกตัญญู ก็ทำกันทั้งนั้น เรียกว่า แม้จะเลี้ยงกายให้มีความสุข ไม่ให้ลำบากเดือดร้อน พ่อแม่ก็ยังมีโอกาสไปอบายภูมิ แต่ลูกที่ให้ทรัพย์ที่แท้จริงได้นั้นมีน้อย เพราะลูกที่ปิดประตูอบายภูมิให้พ่อแม่นั้นทำได้ยาก เช่น ชักนำพ่อแม่ที่ไม่มีศรัทธาในพระศาสนา ให้เกิดศรัทธา ไม่มีศีลธรรมก็ชักชวนให้มีศีลธรรม ไม่ทำบุญให้ทานเป็นคนตระหนี่ถี่เหนียว ก็ชักชวนให้ทำบุญให้ทาน เป็นการหยิบยื่นสวรรค์ให้พ่อแม่ ลูกที่ทำเช่นนี้ได้นั้นเป็นการยาก หากลูกคนใดทำได้ก็เป็นลูกที่ประเสริฐ เพราะให้ทรัพย์ที่แท้จริงแก่พ่อแม่ พระพุทธองค์จึงเรียกลูกเช่นนี้ว่าอภิชาตบุตร ทรัพย์ที่แท้จริงนี้ไม่ว่าจะเกิดชาติใดภพใดก็จะตามไปช่วยเหลือเกื้อกูล ไม่ให้ลำบากเดือดร้อน คนไทยแต่โบราณจึงถือว่า ถ้าลูกชายที่คิดจะให้ทรัพย์ที่แท้จริงแก่พ่อแม่ ต้องบวชเรียนเขียนอ่าน เพราะการบวชเป็นการตอบแทนพระคุณอย่างสูงสุด เป็นการจูงมือพ่อแม่ออกจากมุมมืด คืออบายภูมิ แล้วนำเข้าสู่มรรคาแห่งสวรรค์ ความกตัญญูกตเวทีนี้เป็นคุณธรรมที่มีความสำคัญและจำเป็นแก่มนุษย์อย่างยิ่ง เพราะเป็นคุณธรรมที่สร้างสรรค์มนุษย์ให้เป็นคนดี มีความเจริญก้าวหน้า และช่วยพยุงสังคมมนุษย์ให้อยู่ร่วมกันอย่างสันติสุข พ่อแม่ที่ต้องการให้ลูกๆปฏิบัติต่อตนเองด้วยความกตัญญูเช่นไร ปฏิบัติพ่อแม่ของตนด้วยความกตัญญูเช่นนั้น เพราะเราปฏิบัติกับพ่อแม่ของตนอย่างไร จะได้รับการปฏิบัติตอบจากลูกๆของเราอย่างนั้น เช่นกัน หากเราปฏิบัติต่อพ่อแม่ของเราด้วยความกตัญญู ลูกๆของเราจะจำเป็นแบบและปฏิบัติต่อเราด้วยความกตัญญูเช่นนั้น ตรงกันข้าม หากเราปฏิบัติไม่ดีกับพ่อแม่ ก็จะได้รับการปฏิบัติไม่ดีเช่นนั้นตอบจากลูกของตน นี่เป็นความอัศจรรย์ของความกตัญญูและอกตัญญู บางคนคร่ำครวญว่า ทำไมลูกเราไม่ปฏิบัติกับเราเหมือนลูกคนอื่นบ้าง แต่เขาก็ไม่ได้ถามตัวเองว่าเคยปฏิบัติกับพ่อแม่เช่นนั้นบ้างหรือเปล่า ความกตัญญูนี้เปรียบเสมือนสายใยที่เชื่อมสัมพันธ์ระหว่างครอบครัว ให้พ่อแม่ลูก เกิดความอบอุ่นอย่างแน่นแฟ้น หากขาดความกตัญญู สายใยที่เชื่อมความรักความผูกพันระหว่างพ่อแม่ลูกก็ขาดสะบั้นลง และหากสังคมขาดความกตัญญูกตเวทิตา ทุกคนไม่สำนึกในบุญคุณ และตอบแทนบุญคุณท่านผู้มีบุญคุณแก่ตน จนถึงขนาดได้ชื่อว่าลูกเนรคุณ ก็นับว่าน่าใจหาย เพราะเท่ากับว่าเขาได้ฆ่าตนเองให้ตายจากความดี ลูกที่เนรคุณพ่อแม่ได้ ก็อย่าหวังว่าเขาจะสามารถพอกพูนคุณงามความดีอย่างอื่นให้เจริญงอกงามไพบูลย์ขึ้นในจิตใจได้ อย่าได้หวังว่าเขาจะทำความดีอย่างอื่นได้ และจะทำให้ชีวิตเขาบกพร่อง กลายเป็นคนมีจิตใจต่ำ หยาบกระด้าง ก้าวร้าว รุนแรง อาฆาตพยาบาท มองโลกในแง่ร้าย มีแต่ความเห็นแก่ได้ มุ่งแต่ประโยชน์ตน พระพุทธเจ้าจึงสอนว่า สำหรับคนอกตัญญูแล้ว แม้จะให้แผ่นดินทั้งหมด ก็ไม่สามารถทำให้คนอกตัญญูพอใจได้ พระพุทธดำรัสบทนี้ พระองค์ทรงมุ่งแสดงให้เห็นว่า ลักษณะของคนอกตัญญูนั้น อย่าว่าแต่จะให้มรดกทรัพย์สมบัติเท่าที่พ่อแม่ปู่ย่าตายายมีอยู่เลย แม้แต่จะให้แผ่นดินทั้งหมด ก็ไม่สามารถทำให้คนอกตัญญูพอใจได้ นอกจากนั้น ความกตัญญูยังเป็นคุณธรรมที่ใช้เป็นเครื่องวัดระดับจิตใจคนด้วย ถ้าอยากรู้ว่าคนคนนั้นมีจิตใจสูงหรือต่ำ ท่านให้สังเกตที่ความกตัญญูเป็นเบื้องแรก และคนไทยมักจะเปรียบผู้ที่ขาดความกตัญญูว่ามีฐานะต่ำกว่าสุนัข อาจเป็นเพราะสุนัขเป็นสัตว์ที่ใกล้ชิดคนมากที่สุด การเลี้ยงสุนัขก็เพื่อเฝ้าบ้าน ให้ป้องกันขโมยเข้าบ้าน ความดีของสุนัขคือความซื่อสัตย์ที่มันมีต่อเจ้าของ สุนัขจะไม่ลืมบุญคุณเจ้าของที่เลี้ยงดูมัน มันจะแสดงความรักต่อเจ้าของ และคอยป้องกันอันตรายแก่เจ้าของ ทำหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต เมื่อเราขาดความกตัญญูซึ่งเป็นคุณธรรมของมนุษย์แล้ว จะต่างอะไรจากสัตว์ อย่างที่ได้ยินข่าวอยู่เสมอว่าลูกคนโน้นคนนี้เนรคุณฆ่าหรือทำร้ายพ่อแม่ของตน ลูกเช่นนี้เป็นมนุษย์เพียงรูปร่าง แต่จิตใจเลวทรามต่ำช้ากว่าสัตว์เดรัจฉาน พระพุทธองค์แสดงโทษของคนอกตัญญูเนรคุณพ่อแม่จนถึงฆ่าว่าเป็นอนันตริยกรรม คือกรรมที่หนักที่สุด เท่ากับฆ่าพระอรหันต์และทำร้ายพระพุทธเจ้า ประตูสวรรค์ปิด แต่ประตูนรกเปิดรอเขาอย่างเดียว ความกตัญญูกตเวทีนี้จึงเป็นคุณธรรมที่สำคัญและจำเป็นต้องตระหนักให้มาก และนำไปปฏิบัติอย่างถูกต้องเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต นอกจากความกตัญญูกตเวทีจะเป็นเครื่องวัดระดับคุณค่าจิตใจมนุษย์แล้ว ยังเป็นเครื่องหมายบ่งบอกให้รู้ว่าใครเป็นคนดีด้วย แม้คนรอบข้างก็ตาม เราคิดจะคบค้าสมาคมกับใคร เราก็ต้องการที่จะคบคนดี และเราจะรู้ว่าใครเป็นคนดีก็ต้องสังเกตสิ่งดีที่มีอยู่ในตัวเขา คือสังเกตความประพฤติดีนั่นเอง ความประพฤติที่พอจะบ่งบอกได้ว่าใครเป็นคนดี และเป็นที่สังเกตได้ง่ายนั้น คือความกตัญญูกตเวทิตา ถ้าอยากรู้ว่าคนรอบข้างเป็นคนดีหรือไม่ ก็ต้องดูว่าเขาแสดงพฤติกรรมต่อพ่อแม่ปู่ย่าตายาย ผู้มีพระคุณของตนอย่างไร ถ้าคนใดแสดงพฤติกรรมที่หยาบกระด้าง ก้าวร้าว ร้ายกาจ มีวาจาหยาบคายเหมือนเข็มทิ่มใจพ่อแม่ปู่ย่าตายาย พูดกับพ่อแม่ไม่นุ่มนวลชวนฟัง ทำให้เกิดความสะเทือนใจ ก็ให้รู้ว่าเขายังไม่มีเครื่องหมายของคนดี คือยังไม่มีความกตัญญูเป็นเครื่องหมายที่จะบอกได้ว่าเป็นคนดี ควรตั้งข้อสังเกตในการคบค้าสมาคม และอาจเป็นคนไม่น่าไว้วางใจในการคบค้าสมาคม ขอให้เชื่อได้ว่า คนที่มีความกตัญญูกตเวที คือรู้คุณและสนองคุณผู้อื่นนั้น เป็นคนดีอย่างแท้จริง เราสามารถคบค้าสมาคมกับคนประเภทนี้ได้อย่างอุ่นใจ ไม่มีโทษภัยประการใด และเป็นที่มาแห่งความเจริญรุ่งเรืองในชีวิต ตรงข้าม หากเราไปคบกับคนอกตัญญู ไม่รู้คุณคนและขาดความกตเวที ไม่รู้จักตอบแทนคุณผู้อื่น จะไม่เป็นผลดีแก่ผู้ที่ไปคบด้วย มีแต่จะนำโทษภัยมาให้ และเป็นที่มาแห่งความพินาศล่มจมในที่สุด เพราะคนอกตัญญูมีเสนียดในตัวเอง ใครคบก็นำความฉิบหายมาสู่ผู้นั้น สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น พระองค์มิได้เพียงสอนให้คนมีความกตัญญูอย่างเดียว แต่พระองค์ได้ทรงปฏิบัติคุณธรรมข้อนี้ด้วยพระองค์เอง ทรงแสดงกตัญญูกตเวทิตาต่อพระพุทธมารดา คือพระนางสิริมหามายาอย่างที่ไม่เคยแสดงแก่ใครมาก่อน ด้วยการเสด็จไปจำพรรษาในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ทรงแสดงพระอภิธรรมซึ่งถือว่าเป็นปรมัตถธรรม คือธรรมอันสูงสุด มีข้อความลึกซึ้งแก่พระนางสิริมหามายา เพื่อทดแทนค่าข้าวป้อนน้ำนม ที่พระพุทธมารดาได้ทรงให้กำเนิดและเลี้ยงดูพระองค์มา พระพุทธองค์ได้แสดงพระธรรมเทศนา สามารถโปรดพระพุทธมารดาให้สำเร็จโสดาปัตติผล ส่วนพระพุทธบิดาคือพระเจ้าสุทโธทนะนั้น พระพุทธองค์ได้เสด็จไปแสดงพระธรรมเทศนาโปรดจนสามารถบรรลุมรรคผลชั้นสูง เพราะฉะนั้น องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงได้รับการยกย่องว่าเป็นยอดกตัญญู เพราะทรงได้ตอบสนองคุณพระมารดาบิดา ด้วยการบำรุงจิตใจให้บรรลุมรรคผลนิพพานดังกล่าวแล้ว สำหรับบุคคลผู้เป็นตัวอย่างด้านความกตัญญูกตเวทีมีอยู่มากทั้งในสมัยพุทธกาลและสมัยปัจจุบันนี้ คุณธรรมคือความกตัญญูกตเวทีที่กล่าวมานี้ จัดว่าเป็นคุณธรรมสำคัญของมนุษย์ เป็นเครื่องหมายเชิดชูมนุษย์ให้เป็นคนดี ผู้ใดมีความกตัญญูกตเวที ย่อมมีความเจริญก้าวหน้าไม่ตกต่ำ เป็นที่ยกย่องของคนทั่วไป และผลของความกตัญญูกตเวทีนี้ ยังเป็นอานุภาพปกป้อง คุ้มครองเขาให้พ้นจากภยันอันตรายต่างๆได้ คนเราแม้จะมีความรู้สูงส่งแค่ไหน ร่ำเรียนจนจบได้เกียรตินิยมจากสถาบันมีชื่อเสียง เป็นด็อกเตอร์ เป็นศาสตราจารย์ มีฐานะครอบครัวดี มียศถาบรรดาศักดิ์สูงส่ง มีหน้ามีตาในสังคม แต่หากใจยังขาดความกตัญญูต่อบรรพบุรุษเสียอย่างเดียวเท่านั้น ก็เป็นคนมีเสนียดในตัวเอง ไม่น่านับถือ ไม่น่าไว้วางใจในการคบค้าสมาคม ส่วนคนกตัญญูอยู่ที่ไหนก็เจริญที่นั่น ไปที่ไหนก็เป็นสุขที่นั่น ลูกกตัญญูพ่อแม่ก็ปลื้มใจ ศิษย์กตัญญูครูบาอาจารย์ก็ปิติ ประชาชนพลเมืองมีความกตัญญูต่อแผ่นดิน ไม่สร้างความวุ่นวายให้เกิดแก่แผ่นดิน บ้านเมืองก็สงบสุข คนกตัญญูไม่ว่าจะอยู่ในชาติไหนภพไหน ไม่ว่าในโลกนี้หรือโลกหน้า ก็อยู่เพื่อสร้างคุณงามความดี และใครได้คนมีความกตัญญูกตเวทิตาเป็นสามี เป็นบุตร เป็นภรรยา หรือเป็นเพื่อน เขาย่อมเกิดความเบาใจได้ และถือได้ว่ามีคนดีเป็นกัลยาณมิตร ชีวิตย่อมมีแต่ความสุขใจ ที่มาจากหนังสือเรื่องหลักการทำบุญและปฏิบัติธรรมในชีวิตประจำวัน โดยพระวิจิตรธรรมาภรณ์ เทิด ญาณวชิโร เป็นจดหมายฉบับที่สองที่ท่านเขียนขึ้นในวันมาฆบูชา ขึ้น 15 ค่ำเดือน 3 ปีพุทธศักราช 2543 จากเว็บไซต์ กรุธรรม ข้าพเจ้าขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่รับฟังคลิปนี้ ขอให้มีความสุขความเจริญยิ่งๆขึ้นไป พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ